สวัสดีครับพบกับเพจซูซูกิกรุงเทพนนท์พระราม 5 นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ช่องซูซูกิกรุงเทพนนท์นะครับ วันนี้จะพามาดูรีวิวนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ 7 ที่นั่งของค่าย Suzuki เรานะครับ หลายๆท่านเนี่ยที่คอยตามดูรีวิวอยู่เนี่ยก็จะทราบดีว่ารถ 7 ที่นั่งของ Suzuki เราเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Suzuki XL7 แล้วก็ Suzuki Ertiga หลายๆท่านก็ยังสนใจและก็ยังสงสัยด้วยนะครับว่า 2 รุ่นนี้มันต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะฮะอยากให้ดูถึง ความสูงนะครับจากพื้นดินนะครับ ถ้า ทาง XL7 เนี่ยเขาจะสูงประมาณสัก 200 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นในทางของ Ertiga เนี่ย เขาจะสูงที่ 180 นะครับ คือความห่างกันเนี่ย จะห่างกันอยู่แค่ประมาณ 20 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวถังนะครับ รวมถึงความกว้างในห้องผู้โดยสารเนี่ย ทั้งสองรุ่นเนี่ย เท่ากันเลยนะครับผม แต่สิ่งที่จะต่างตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเป็น XL7 เนี่ยไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light มานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Ertiga เนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟหน้าเป็นแบบ Projector นะครับ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวที่ดูลูกค้าหลายๆท่านอาจจะดูเหมือนชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวนี้มันจะมาจากทางโรงงานเลยนะครับ ที่จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับ XL7 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ส่วนหน้านะครับ ที่ดู โฉบเฉี่ยวนะครับ รวมถึงซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ดูสเกิร์ตข้างนะครับ รวมถึงหลังคาที่มีราวจับแต่ในส่วนของ Ertiga เนี่ยจะไม่มีมานะครับ จะออกแนวแบบรถคนเมืองนะครับ ไม่ได้ลุยสปอร์ตสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของขนาดล้อ ถ้าเป็น Ertiga เนี่ยล้อเขาเนี่ยจะเป็นขนาด 15 นิ้วนะครับ ลายแม็กปัดเงานะครับ two-tone ส่วน XL7 ล่ะเป็นแบบไหน เป็นแบบ ขอบ 16 นิ้วครับ ขอบจะเป็นขอบใหญ่กว่านะครับ ระบบ ประตูเนี่ยเป็น keyless เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน มี push start เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างต่อครับผม นี่ครับด้านข้างถ้าเป็น XL7 นี่ฮะจะเห็นว่าเขาจะมีซุ้มล้อนะครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังมานะครับ ที่เป็นสีดำและสีเงินนะครับ ยาวมาถึงด้านหลังเลยให้ดูโฉบเฉี่ยว ออกแนวคล้ายๆรถ 4 wheel นะครับ หรือ 4x4 ออกต่างจังหวัด ได้เลยนะครับ รวมถึงไฟท้ายที่เป็น LED ซึ่งถ้าเป็นในส่วนของ Ertiga มองด้านข้างนะครับ ความยาวเท่ากันเลยนะครับ แต่ที่มันจะดูต่างกันแบบชัดเจนก็คือ จะไม่มีในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ที่มาจากโรงงานเหมือนตัว XL7 รวมถึงซุ้มล้อนะครับ แล้วล้อจะดูเล็กกว่านะครับ ก็คือเป็นรถคนเมืองเลย 7 ที่นั่งขนาดแท้นะครับ ส่วนแล้วระบบไฟท้ายล่ะเป็น LED เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ แต่ที่ดูแล้วมันจะต่างกันก็คือ ในส่วนของถ้ามองจากด้านหลังเนี่ย จะต่างกันตรงช่วงกันชนท้ายนะครับ ที่จะไม่เหมือนกันถ้าลูกค้าสังเกตตัวของ L7 นะครับจะเป็นออกแนวเหมือนชุดแต่งนะฮะ แต่ถ้าเป็น Ertiga เนี่ยเป็นกันชน ปกติเลยนะครับ นะฮะเทียบให้ดูเลยนะฮะ ยาวเหมือนกันนะครับ ต่างความสูงเลยเอาจริงๆนะครับ ข้างในนั่งได้7ที่นั่งสบายๆเหมือนกันโอเค ด้านนอกเราพอละ เดี๋ยวต่อไปพาไปดูด้านในครับผม โอเคนะครับในนี้จะเป็นในของ Ertiga นะครับ Ertiga เนี่ยภายในเนี่ย แผงชุด คอนโซลรถเนี่ยจะเป็นลายไม้นะครับ ซึ่งทาง XL7 เนี่ยจะเป็นลายสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สิ่งที่ต่างคือต่างตรงแผงคอนโซลนะครับ พวงมาลัยถ้าเป็นของ Ertiga เนี่ยจะไม่มีระบบรับสายผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนเบาะหนัง นะครับ ของ XL7 เนี่ยจะเป็นผ้ากึ่งหนังก็คือด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นหนัง แต่ถ้าเป็น Ertiga เนี่ยจะเป็นผ้าล้วน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ Ertiga ไม่มีแล้ว L7 มีก็คือ power outlet แถว 3 นะครับ ซึ่ง power outlet เนี่ยเขาจะอยู่ในแถวที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันของ XL7 ลูกค้าจะได้เห็นว่า แถว 3 มันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค อันนี้เรามาอยู่ใน XL7 แล้วนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็น Ertiga จะไม่มีช่องชาร์จไฟแถวที่ 3 นะครับ หรือ power outlet นั่นเองนะครับ แต่ถ้า XL7 เนี่ยจะมีมาให้นะครับ แล้วถามว่า 2 ตัวนี้แอร์หลังมีเหมือนกันไหม มีเหมือนกันนะครับ ปรับแรงลมได้เหมือนกัน power outlet แถวที่ 2 ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Ertiga เนี่ย จะต่างกว่าตรงที่จุด ที่ตั้งที่ power outlet เนี่ยจะอยู่คนละที่กันนะครับ เพราะว่าตัว Ertiga จะไม่มีที่วางแขนนะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าสังเกตเบาะนะครับ ที่ผมบอกไป XL7 เนี่ยจะเป็นผ้ากึ่งหนังก็คือขอบๆเขาเนี่ยครับ จะเป็นหนัง แต่ถ้าเป็น Ertiga เนี่ยจะเป็นผ้าล้วน โอเค เดี๋ยวต่อไปพาไปดู แผงคอนโซลที่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น XL7 เนี่ยจะเป็นคอนโซลลายสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าเป็น Ertiga เนี่ยจะเป็นลายไม้นี่ฮะ ต่างกันที่เหลือเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ สงสัยว่าขนาดเท่ากัน แล้วแรงม้าล่ะ เท่ากันไหม แรงม้าพอๆกัน ประหยัดน้ำมันล่ะ ห่างกัน น้อยมากครับ ตัว Ertiga เนี่ยเฉลี่ยสภาวะรวมเนี่ยอยู่ 15.9 นะครับ ส่วน XL7 เนี่ย 16.6 นะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีเหมือนกัน นะครับ ระบบเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ ราคาห่างกันไม่เยอะฮะ อย่างตัว Ertiga เนี่ยตัวท็อปเนี่ยอยู่ 745 นะครับ ส่วน XL7 เนี่ยถ้าเป็นตัว monotone เนี่ยก็ 779 ห่างกันประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับผม โอเค วันนี้ขอฝากรีวิวไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ สนใจอยากมาทดลองนั่งหรือทดลองขับ ก็ inbox ข้อความมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีเซลล์ติดต่อกลับจ้า สวัสดีจ้า